มาส่องดูพิมพ์ทรงกันเลยนะครับ ตรงเกตนะครับด้านบนนะครับตรงเศียรองค์พระก็จะจะมีรอยแตกครับ แตกข้างบน ในช่องแขนก็จะมีเส้นเส้นซ้อนนะครับ เนื้อองค์นี้เนื้อสีเขียวครับ สวยงามตรงใต้มือก็จะมีเส้นแตกนะครับองค์นี้ก็จะ อาจจะเห็นไม่ไม่ค่อยชัดมากนะครับต้องตะแคงดูถึงจะจะเห็น เส้นแตกตรงใต้ขานี่ก็มีครับ เดี๋ยวจะจับตะแคงให้ดูอีกทีนึง นะครับเส้นตรงนี้ตรงเนื้อเกินนะครับตรงข้างหูครับชัดเจนครับ มี มีหน้ามีตามีจมูกมีปากให้เห็นนะครับ จะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นลายนิ้วมือนะครับ ตรงฐานนะครับตรงตูดนะครับ สวยครับ สวยแก่งมากครับพระองค์นี้ องค์นี้ถือว่าเป็นผ้าที่เป็นเนื้อที่ เป็นได้ราคาที่สูงครับ เนื้อแบบนี้นะครับ ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพระ หลายๆสกุลก็มีลำพูนนี้ผมก็มีหลายพิมพ์ครับ เดี๋ยวจะเอามาลงให้ชมกันนะครับ ผมชอบเก็บนะครับ พระสกุลลำพูนครับมีหลายอย่างเลย นี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ